ครับลองคูโบต้า V1505 นะครับ สภาพก็เดิมๆครับ ไม่มีแกะไม่มีเปิดทุกตัว ผ่านน้ำมันทุกตัวเหมือนเดิมนะครับ ทางร้านเรา ต้องบอกไว้ก่อน น้ำมันเชื้อเพลิงก็ไว้บนอย่างเดียวไม่ต้องไปยุ่งเขาครับเครื่องดีมันต้องเร่งได้นะครับ ไม่ต้องใช้ติ๊กแค่นั้นหรอก ไป ฟังเสียง โอ้โห ตัวนี้ทำไมเสียงมันน่าใจจริงใจช่างเลยเนี่ย สุดยอดเลยครับควันเกินไม่มีไหลครับเนี่ย เดี๋ยวน้ำมันเครื่องขึ้นก่อน โอเค มันขึ้นไว้ ไม่ต้องห่วงครับเราดูให้ด้วยอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ตัวไหนไม่ดีไม่ให้ไป ต้องอย่างนี้ครับเร่งได้เบาได้ไม่สะดุด ไม่ดันไม่ไอไม่หลวมครับขอเร่งอีกทีนึง ติดเลยว่ะ โอเค ไม่ไอไม่ดันไม่หลวม ดับเลยนะครับ นู่นนะเห็นไหมระดับเครื่องดับเวลาดับมันจะมีแรงอัดแรงเหวี่ยงแจ๋วครับสวิตช์ไปต่อดับครับผม